มาสวัสดีครับพ่อผมเจครับ วันนี้นะครับมีโจทย์ มีพี่ชายคนหนึ่งครับเขาเอาลอตเตอรี่มาแลกกับโพยผมก็เลยว่าเอาอะไรวะพี่ เดี๋ยวผมออกรถใหม่ป้ายแดงมาเป็นปี 2022 ตัวนี้ครับตัว ADA เนี่ยครับเขาบอกว่าเดี๋ยวกูเจอเดี๋ยวกูมาหามึงเลย แกส่งโพยให้ผมแต่อาทิตย์ก่อนแกบอกว่าจะเอาล้อ Cosmis TyeR ยางน็อต25 250พร้อมโช้ค4ต้น ก็รถมาถึงแล้วขับไปเองแล้วก็ต้องตัวทิ้งกุญแจไว้แล้วก็ไปละเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ ก็คือหน้าเนี่ยเราจะโหลด 2 นิ้วนะครับ โดยใช้โช้คเป็นตัว Amada แกน16 นะครับ หลังก็เหมือนกันเราจะใช้กล่อง 3 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่โหลดมากเกินไป ก็เดี๋ยวรอชมเจ้าเทาแลมโบนี้ในสูตรที่บอกว่าเป็นรถแฝด3คันนะครับ แก๊งนี้เปลี่ยนไปแล้ว2คัน เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวอันเนี้ยเทาแลมโบอีกสีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจัดให้อีกเต็มครับ เดี๋ยวไปชมตอนที่เราเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลย พาพี่ไปลอง
ครับ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปลอง feel ระหว่างที่ใช้นะพี่ แล้วก็ ตัวเนี้ยรถตัวเนี้ยโดยหลักการของมันอ่ะมันโอเคอยู่แล้วพี่ในช่วงล่างของมัน
ครับ
direction ของมันนะแต่ว่าด้วยความที่เราเพิ่ม
ครับ
performance มันก็คือเพิ่มศักยภาพของมัน โดยการที่เราเพิ่มโช้คเข้าไป4ต้นตอนเนี้ยผมไม่ได้ใส่
ครับ ครับ
strut ได้พี่ แต่ว่าผมใช้เป็นตัวโช้คเลยที่มันโหลดเป๊ะๆเลย ก็คือตัวโหลด2นิ้วหน้านะพี่
ครับครับ
หลังผมใช้กล่องให้
ครับผม
เป็น3นิ้ว แล้วก็โช้คใช้โช้ค standard ให้เผื่อเวลาพี่เอาขึ้นอารมณ์ไง
ครับ
เดี๋ยวเราไปลอง feel ว่ามันจะต่างจากเดิมไหมพี่ออกมากี่โมงเที่ยงแล้วเนี่ย
ครับผมเที่ยงก็บ่ายโมงครับผมบ่ายโมง
กี่โมงพอดี พี่ดูนะที่ผมบอก
กว่าครับผม บ่ายโมงได้สบายครับ
ใช่ นี่ขนาดยังไม่ตั้งศูนย์นะ
ครับ
นี่นุ่มเลย
คือไม่
ไม่ออกซ้ายไม่ออก
เป๊ะ
อย่างที่บอกพี่ ที่ผมบอกว่าช่วงล่างมันจะดีไม่ดีมันมี3อย่างที่ผมบอกพี่ระยางเลย
ครับ ครับ
ยางอันหนึ่งแล้วก็มาโช้คแล้วก็มาสปริงหรือแหนบ3อย่างถ้าเกิดมันสำรันทำงานร่วมกันได้3ตัวเนี้ย
ครับ
จบเลย
ครับ
ที่วิ่งยาวๆเลยแล้วก็อีกอย่างคือตัวเนี้ยเราไม่ต้องเพิ่มตัวสไลด์เพลาหรือว่าตัวที่กันเพลาเดินนะพี่เพราะว่าพี่ดูเกียร์ทุกอย่างมันปกติเพราะว่าเราโหลดแค่3นิ้ว
ครับ ครับผม
แต่ถ้ามันเกินเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันก็จะต้องเพิ่มพวกการเพลาหน้าแล้วก็เพิ่มเป็นอะไรนะเป็นตัว ปิดทองช้างอะเวลาที่มันเพลาตกอะตัวแกนเพลาตรงนั้นไงพี่
อืม
ก็ลองดูว่าเนี่ยพี่ดู
สวยครับ
มันจะนุ่มๆเลย
ครับ
เดี๋ยว
รู้สึกว่า feel มันนุ่มเนาะไม่เหมือนแบบว่า
ไม่เหมือนรถกระบะใช่ไหม
นั่งรถกระบะเลย <laughs> ใช่
ปกติเรานั่งรถกระบะแล้วมัน
ใช่ครับ
แบบ ปกติรู้สึกว่าเวลาลองรถกระบะแล้วมันจะรู้สึกแข็งแข็ง
ใช่
ครับ
เนี่ยพี่ที่ผมบอกแหละทำไมเปลี่ยนโช้คอัพคำว่าโช้คก็คือโช้คก็คือโช้คแหละพี่แต่ว่าเราใช้เป็นโช้คอัพโช้คอัพก็คือตัวอัพก็คืออัปเกรดอะไรพี่ง่ายๆคือโช้คเขาใช่
ครับ ครับ ใช่ครับอัพคือขึ้นครับผม ให้ดีขึ้น
ใช่แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าผมชอบด้วยความที่ผมชอบว่าผมไม่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยยาง50เนี่ย
ครับ
ผมจะให้ลูกค้าเป็น23หมดเลยถ้าเป็นรถตัวใหม่นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถตัวเก่าๆตัวก่อนหน้าเนี้ยมันก็จะเป็น245 275อะไรเงี้ยถึงจะสวย มา ก็ เรา ลองพาลูกค้ามาลองรถนะครับว่า feel ในการเปลี่ยนจากโช้คเดิมที่เป็นตัว twin tube กับก็เป็น twin tube เหมือนเดิมแต่ว่าเราเพิ่มของเรื่องของแกนเข้าไปเป็นแกน16ของ Amada นะเป็นโช้คอัพที่มันตอบสนองกับการขับขี่ที่บอกว่านุ่มไม่แข็งมากนะครับ การจัดทรงนะครับคันนี้เป็น All New 2022 นะครับกับหน้า3เอ้ยหน้า2หลัง3นะครับตรงนี้เลยใครอยากได้ก็เป็นแนวทางได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าส่งงานเลยดีกว่ากับรถคันนี้เป็น All New Isuzu D-Max 2022 นะครับ เป็นล้อที่ใช้ก็คือเป็น Cosmis นะครับเป็นตัว TyeR นะครับเป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับแล้วก็ยางที่เด็ดเลย น้ำเหนือครับเป็น Nos-n1 Speedbost นะครับ255 10 18นะครับ นี่ก็โหลดสามใช้แค่กล่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะครับลองดูว่า แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทรงมันนะครับ เราโหลดแค่3นิ้ว เพลาหรือว่าทุกอย่างช่วงล่างเนี่ยมันยังปกติอยู่เรายังไม่ได้นั่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวลองดูความสวยงามครับ หน้าหลังนะครับ ถ้าใครมีแคปโฟตัวนี้นะครับเป็นแนวทางก็คือวิ่งมาได้นะครับ ลองดูว่าชอบไหมสำหรับผมคือชอบมากนะครับเอาละครับเราพาลูกค้ามาลองรถเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะส่งงานกันเลยกับ รถ All New Isuzu 2022 ครับไปเลยดีกว่าโคตรร้อนเดี๋ยวแพนดูรอบนะครับจบได้เลย